สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับเรามาอยู่ในเกม เรามาอยู่ในเกม Roblox เลยครับกับแมป Animal Race นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งแบบนี้ครับเรานะครับจะได้เป็นสัตว์ต่างๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเราเป็นไก่นะครับ เราเป็นตอนนี้ครับเราเป็นไก่นะครับ เราเป็นไก่นะครับ โอเค ชื่อตรงนี้ครับ มันก็จะมีเอ่อนี่ครับมีสัตว์เลี้ยง อันนี้เราเก็บรางวัล นี่ครับมีหมีนะครับ เนี่ยเราจะได้เป็นสัตว์ต่างๆใช่ไหมนี่อย่างเพื่อนเนี่ยเป็นหมานะครับ นี่โอเค เราก็นี่ครับ ตอนนี้เราเราจะสะสมพลังนะครับ ตอนนี้เรามีสี่กดไปเรื่อยๆครับ ครับ เราก็กระโดดนะครับ กระโดดไปเรื่อย ผมเปิด auto click นะครับ นี่ครับนี่ครับ เพื่อนเนี่ยเป็นไก่อัปเกรดนะครับ เรายังเป็นไก่กระจอกอยู่ โอเค เขาจะมีสัตว์เลี้ยงให้เราซื้อนะครับ ด้วยการมาเปิดตรงนี้นะครับ นี่สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเรามาเปิดกัน เราได้ตัวอะไร จะเป็นหมา เป็นสุนัขนะครับ โอเค นี่ครับเราได้มาแล้ว อันนี้ไข่ลึกลับ อันนี้เป็นไข่ฟัก ไอ้ไข่ฟัก อันนี้เป็นไข่ป่าไม้ โอเค เดี๋ยวเราไป เอ่อ เราไปนะ เราไปแข่งกัน เราไปวิ่งแข่งนะครับ เราจะไปวิ่งแข่ง โอเคไปเลย โอ้เนี่ยเพื่อนเดินเร็วมากเลย เพื่อนแบบเดินโคตรเร็ว เนี่ย เราเรากดคำว่าคลิกนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มความเร็ว อืมเราก็กดนก อืมมาแล้วเพื่อนช่วยเราจะแซงนาย แต่ไม่รู้จะแซงได้เมื่อไหร่นะ ตามมาติดๆครับ โอ้โห สี่พลังครับ เราสามารถเปิด auto click ได้โดยกดคำว่ารถไฟอัตโนมัตินะครับ อ่า มันก็จะ auto click ให้เรา แล้วก็ โอเค จะวิ่งทันไหมเนี่ย ไม่นะ เวลาจะหมดแล้ว ไม่จริง เรียบร้อย โอ้ที่โล อ่า อุ้ย อันดับหนึ่งจิ้งจอก อันดับสองสุนัข อันดับสามแมว แล้วก็อันดับสี่กระต่ายนะครับ โอเค มาครับ อันนี้เป็นคลิกนะครับ มันก็จะอัปเกรดคลิก นี่ครับ เราก็ติดตั้งไปเลย นี่แบบนี้นะครับทุกคน นี่เป็น คลิกเนี่ยมันบวก อันนี้ อันนี้เมื่อก่อน เมื่อก่อนมันบวกหนึ่งใช่ไหม แต่ตอนนี้มันบวกสองนะ ทุกคนเห็นไหมโอเค เราจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่า ตอนนี้เรามีหมานะครับ เราจะสุ่มเอ่อไข่นี้แล้วกันนะ โอเค มาดูกันว่า โอ้ เป็นวัวนะครับ อืม แล้วก็จะมาสุ่ม โอ้ไม่มีตังค์ละ สุ่มไข่ธรรมดาก่อน โอเค อืม สุนัขอีกแล้วอ่ะ เป็นหมา โอเค ตอนนี้เราติดตั้งสามคลิกแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้เรามี หนึ่ง หนึ่งพันแล้ว โอเค นี่เห็นไหม หนึ่งพันแล้ว ไง กระโดดไปเรื่อย กระโดดไปเรื่อย อันนี้ก็จะเป็นสัตว์นะครับ เรายังมีไก่ เราต้องได้ที่หนึ่งนะครับ เราถึงจะได้สัตว์ สัตว์ตัวใหม่ โอเค เราเก็บให้ถึงสองพันเลย เอ้า สวัสดีเพื่อน เพื่อนมีแค่สามสิบ โอเค สองพันละ ไปแข่งกันดีกว่า อุ้ย พลังเพิ่มขึ้นโคตรโคตรเยอะ แล้ว กดคลิกไป กดคลิกเพื่อเพิ่มพลัง อืม โอเคจะใส่กระต่ายได้แล้ว นี่ยังไงล่ะ อืม โอเค เราเข้าเส้นชัยกันดีกว่านะ โอเค ระดับสี่นะครับ อืม โอ้ เราได้ ตอนนี้เราเป็นกระต่ายครับ เราเป็นกระต่าย เอ้ย ไม่ใช่ กระต่ายมันร้องไงอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากระต่ายมันร้องไง โอ้ย เขามีให้หมุนด้วย ยังไม่ได้หมุนเลย หรือเขาว่าเราจะได้อะไร โอ้ อะไรก็ไม่รู้ คูณสองโชคอะ เร็วเฮ้ย อืม ตอนนี้มีหนึ่งจุดสอง สุ่ม สุ่มไข่กัน อืม มา สุ่มกันเลย ได้เป็น อุ้ย ได้เป็นแมวเฮ้ย มันก็ไม่ได้ดีเลือดเพอร์เฟกต์อะไรหรอก มาสุ่มไข่นี่บ้าง ได้เป็น หมู ได้เป็นหมูนะครับ นี่ เป็นสัตว์เลี้ยงของเรา เราต้องเก็บไปถึงห้าพันเลยเลย แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ สำหรับแบบนี้ โอเค มีห้าพันแล้ว ไปแข่งกันดีกว่า มาแล้วซิว่าเราจะวิ่งไวขึ้นหรือเปล่า โอ้ ไม่ได้วิ่งไวขึ้นเลย เพื่อนไวกว่าเยอะ มาดิ ก็คือกระต่ายเด้ง จะไปสู้กับหมูเด้ง นี่คือกระต่ายเด้งนะครับ ที่จะไปสู้กับหมูเด้ง กดไป กดไป โอ้โห เดี๋ยวล่ะ อยากแซงแมวให้ได้อะ แต่ตอนนี้ไม่น่าเป็นไปได้ โอเคครับ เข้าเส้นชัยเรียบร้อย ดับสี่อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไปวิ่งแข่งกันนะครับ ไปเลย let's go ว่าเราจะวิ่งไวกว่านี้หรือเปล่า วิ่งโคตรไวโอ้แต่ไวไม่เท่า อืมจิ้งจอกนำครับ เราน่าจะได้อันดับสาม อืม แต่เราก็วิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> เอ๊ะล่ะ ตอนนี้แล้วครับ เราได้เป็นแมว เหมียวเหมียวเหมียว ได้เป็นแมวเหมียวแล้วเหมียวเหมียวเหมียว ตอนนี้ครับโอ้เรามีห้าร้อยคลิก บวกห้าร้อยคลิกเป็นไง โคตรเทพ ตอนนี้เป็นหกร้อยแล้วครับ โคตรไว เป็นสามร้อยแล้ว ไปแข่งกัน สามร้อย เลย โอ้โห เรานำโอ้โห เรานำครับ เรียบร้อย ชนะแล้ว เป็นไง เรียบร้อยครับ ชนะ ตึงๆ ได้สุนัขกับจิ้งจอก เรากลายเป็นจิ้งจอกนะครับผม มามามา สี่ร้อยไปวิ่งแข่งกันดีกว่า นะครับ นี่เป็นไง โคตรไว เรียบร้อย ชนะแล้ว อ่า วิ่งแข่งวิ่งแข่งอีกรอบนึงไง รอบนี้ต่อให้ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะต่อให้คนอื่น <laughs> เหมือนวิ่งให้เอง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับ แล้วขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เออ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 